ธอสขยายระยะเวลาช่วยเหลือลูกค้าเดิมที่อยู่ในมาตรการ เอ็ม สิบแปด และ เอ็ม สิบเก้า อีก หก เดือน นายฉัตรชัยสิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดเผยว่าเพื่อเป็นการช่วยเหลือลูกค้าที่ยังคงได้รับผลกระทบด้านรายได้จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องผ่านมาตรการปรับปรุงโครงสร้างหนี้อย่างยั่งยืนธอสในฐานะสถาบันการเงินของรัฐที่มีพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้านจึงขยายระยะเวลาช่วยเหลือครอบคลุมลูกค้าที่อยู่ในมาตรการที่ สิบแปด และ สิบเก้า ณ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนรวมกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน ราย เงินต้นคงเหลือ สี่หมื่นสองพันสองร้อย ล้านบาท สามารถลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ขอรับความช่วยเหลือต่อไปอีก หก เดือน หรือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ มาตรการที่ สิบแปด หรือ เอ็ม สิบแปด สำหรับลูกค้ารายย่อยที่มีสถานะบัญชีปกติ เลือกแบ่งจ่ายเงินงวดผ่อนชำระเหลือร้อยละห้าสิบ หรือร้อยละเจ็ดสิบห้า ของเงินงวดผ่อนชำระตามสัญญากู้เงิน และลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้จากผลิตภัณฑ์สินเชื่อ ประกาศที่ผู้กู้ใช้อยู่ลงอีกร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ถึงร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปี สามารถลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้ามาตรการผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All แอปพลิเคชัน จี เอช บี All Gen จี เอช บี Buddy บนแอปพลิเคชัน ไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอชแบงค์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และสาขาธนาคารทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา และมาตรการที่ สิบเก้า หรือ เอ็ม สิบเก้า สำหรับลูกค้าผู้ประกอบการสินเชื่ออพาร์ตเมนต์ เลือกแบ่งจ่ายเงินงวดผ่อนชำระเหลือร้อยละห้าสิบ หรือร้อยละเจ็ดสิบ ของเงินงวดผ่อนชำระปกติตามสัญญากู้เงิน และลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้จากผลิตภัณฑ์สินเชื่อตามสัญญากู้เงินลงอีกร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปี ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้ามาตรการได้ที่ธอส.สำนักงานใหญ่และสาขาทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และติดตามข้อมูลข่าวสารของธนาคารได้ที่ Mobile Application จี เอช บี All จี เอช บี All Gen และที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอชแบงค์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ